สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับเพจอนุบาลทัวร์ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปที่อ่างเก็บน้ำห้วยหินดาดนะครับ ว่าจะไปแค้มป์ปิ้งกันที่หอบางนะครับ พอดีผมนัดพี่คนหนึ่งเขาไว้นะครับ ที่หน้าบิ๊กซีระยอง ตอนนี้ผมเองก็ได้อยู่ที่ ถนนทางหลวงหมายเลขสามสิบหกนะครับ จากชลบุรีมุ่งหน้าสู่จังหวัดระยองนะครับ นี่ก็ เข้ามาในเขตจังหวัดระยองแล้วนะครับ อีกประมาณกิโลนึงครับน่าจะถึง บิ๊กซีจังหวัดระยองนะครับ ไม่รู้ว่าพี่เขามาถึงหรือยังนะ พอดีว่านัดกันไว้ที่หน้าบิ๊กซี คิดว่าเนี่ยใกล้จะถึงแล้วนะครับ บิ๊กซีจังหวัดระยองจะอยู่ตรงข้ามกับเซ็นทรัลเลยนะครับ อยู่ตรง เขาเรียก สี่แยกเกาะกอยนะครับ อยู่ระหว่างถ้าเกิดวิ่งขึ้นสะพานไปเลยก็จะไม่ติดสี่แยกไฟแดงนะ แต่ว่าถ้าเกิดจะ เข้าบิ๊กซีเราต้องเบี่ยงออกซ้ายนะครับห้ามวิ่งขึ้นสะพานนะครับ ถ้าวิ่งขึ้นสะพานเราจะเลยบิ๊กซีนะครับ นัดกันไว้ประมาณบ่ายสามโมงนะครับ ไม่รู้ว่าพี่เขาออกมาถึงหรือยัง พี่เขาขี่รถใหญ่มาก็น่าจะมาถึงเร็วนะครับเพราะว่าเขาเอา น่าตัวห้าร้อยหรือเปล่าไม่รู้นะครับวิ่งมา ปกติเขาจะขี่เวฟนะ รอบนี้เขาเอารถใหญ่มา ดูครับ โอเคครับมาถึงแล้ว โอ้ สวัสดีครับ เดี๋ยว
ซื้อใบกะเพราอ่ะ
ฮะ
ลืมเอาใบกะเพรามา
เดี๋ยวแวะตลาดก่อนยังไม่ได้อะไรกินเลย เดี๋ยวแวะตลาดด้วย ทางใกล้ๆเนี่ยมีตลาดมีร้านค้าอยู่ อะไร เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันก่อนนะ พี่หนู แวะเติมน้ำมันก่อนนะ ผมยังไม่ได้เติมน้ำมันเลย เติมน้ำมันปั๊มตรงเนี้ยเลยไฟแดงไปเนี่ย ปั๊มคาวเทคอะ จะไปเข้าเส้นไหนเนี่ย
ไปเส้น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 ตีนเขาไงเดี๋ยวไปเลี้ยวเราไปเลี้ยวเราไม่เข้าทางวัด
ไม่เข้าทางลัด
ไม่เข้าทางวัดไง
ไปเข้าไหนอะ
ไปเข้าทางเส้นนั้นไงเส้นที่ว่า ออกทางเขาอะ
เขา เขายายดาเลยเหรอ
ล็อกเขาไปอะ
แล้วเขายายดาเหรอนะ
ใช่ ไม่ใช่ก็ไปทางเดิมนั่นแหละแต่เราไปออกเราไป เข้าทางหน้ามันเลยไง
ไปเข้าข้างหน้า ไปเข้าข้างหน้าเราไปบ้านแรงใช่ไหม
ใช่เข้าทางบ้านแรงแหละ
หัวเข้าบ้านแรงเข้าสี่แยกบ้านแรง หัวเราไปเลี้ยวเข้าข้างหน้า
เราไม่ได้เลี้ยวไปเลี้ยวเข้าทางวัดทางนู้นไงเดี๋ยวเราเราเลี้ยวขวาเราเลี้ยวขวาไปออกแล้วก็ไปไปไปตามทางเลย
เออพี่หนูนำเลยงั้นเดี๋ยวแวะเติมน้ำมันก่อนนะ ให้พี่หนูนำแล้วเราจะตามทันไหมวะเนี่ย <laughs> ดูพี่หนู พี่หนูรถใหญ่มานะวันนี้ ดูเรา Msx โอ้ ปกติแกเอาเวียมาไง แล้วก็จะวิ่งตามตูดได้เรื่อยๆอันนี้เอารถใหญ่มาเนี่ย เพราะน่าจะขี่สบายอ่ะ ไปนิ่มๆมาครับรถใหญ่อ่ะ นี่นะครับสามสิบหก จันทบุรีหนึ่งร้อยสิบกิโลนะครับเส้นนี้ แล้วก็อำเภอแกลงห้าสิบกิโล ห้าสิบห้ากิโล เส้นนี้ตรงไปก็ มุ่งหน้าสู่ ขี่ตามรถใหญ่นะครับรถผมมันวิ่งบดปอกตลอดทางเนี่ยผมว่า เก้าห้าหกสิบครับ หกสิบบาทได้สองลิตรนะ <laughs> จะไปได้ถึงไหนเนี่ย ไปเลยพี่น้องไปเลย ไฟเขียวพอดีนะครับ บอกเลยว่ารถผมเนี่ยบิดหมดปอกตลอดทางครับผม ตอนนี้ผมวิ่งอยู่ประมาณ ก็คือหมดแล้วนะครับไปไหนไม่ได้แล้วรถผม ไปไม่รอเลยอะ ถ้าแกไม่มองกระจกดูผมนะครับ ก็คงจะไม่ได้เจอกันนะครับ <laughs> น่าจะเจอกันที่ ขอบอ่างเลยทีเดียว โอ้ยตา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 ย เห็น พี่เขาบอกว่าจะพาเข้าซอยนี้เลยนะครับ นี่ครับบ้านแรงนะครับ เขาจะเข้าเลี้ยวตรงนี้เลยเลี้ยวซ้ายตรงบ้านแรงนะครับ จะไม่ไปเข้าตรง ไอ้อะไรบ้านเพครับจะไม่ไปถึงนู่นนะครับเขาบอกว่าเขาเข้าทางนี้เลยมันใกล้กว่านะครับ ดูครับไป เพราะว่าใกล้ก็ใกล้ตามเขาแหละ ผมคิดว่าน่าจะใกล้จะถึงแล้วนะครับ จาก ดูจาก วิวและบรรยากาศแล้ว เพราะว่าเข้ามาถึงตีนเขาแล้วเนาะ เพราะว่ารถผม เอาของใส่ท้ายเยอะแล้วมันขี่ลำบากนะครับ ถ้าขี่ใกล้ๆก็ยังพอไหวนะแต่ถ้าเกิดขี่ไกลๆอ่ะ รถมันเหวี่ยงครับสายไปสายมาเนี่ยอันตรายนะครับ ยิ่งขี่ช่วงในตีนเขาเงี้ยโค้งเยอะนะครับ ใครมาก็ให้ขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับผม สำหรับสายแบกนะครับแบกของเยอะๆจะ control รถยากหน่อยนึงครับ อย่าง รถของพี่คันข้างหน้าเขาเป็นรถใหญ่นะครับ balance จะดีกว่ารถเล็กเรานะครับ เขาไปกันก็นิ่งๆเลยครับ แต่สำหรับรถเล็กๆมันจะส่ายไปส่ายมาครับผมเวลาลมพัด